สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอในชุดนี้อยู่ซึ่งคลิปวิดีโอในชุดนี้จะเป็นการสาธิตการเชื่อมต่อระบบ Wireless Wi-Fi ของ Notebook ที่ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows แปด อยู่นะครับมันจะมีวิธีการและขั้นตอนในการ เชื่อมต่อระบบสัญญาณ Wireless แล้วก็ Wi-Fi ก็เหมือนเหมือนกันกับ Windows เจ็ด Windows เอ็กซ์ พี นะครับเราก็ต้องมาดูด้านล่างขวามือนะครับตรงแถบ taskbar ด้านล่างมันจะมีในส่วนที่เป็น สัญลักษณ์ของ การเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับมันจะเป็นขีดขีดเหมือนกับขีดสัญญาณโทรศัพท์อยู่นะครับตรงนี้ครับ นะครับเราก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับในส่วนที่เป็น Windows Windows แปด นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับแล้วมันจะขึ้นในส่วนที่เป็นหน้าของ Network ตรงนี้ให้กับเรานะครับเราดูว่าในส่วนที่เป็น Wi-Fi หรือ Wireless ตรงนี้มันเปิดแล้วหรือยังนะครับถ้ามันเปิดแล้วมันจะเป็น on ขึ้นว่า on นะครับนี่คือเปิดแต่ถ้าปิดอยู่เราก็คลิกเลือกตรงนี้นะครับว่าปิดหรือเปิดนะครับเราเปิดปุ๊บแล้วมันก็จะค้นหาในส่วนที่เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เรา สามารถที่จะเข้าไปเชื่อมต่อได้นะครับทีนี้ ของที่ผมสาธิตอยู่มันขึ้นโชว์ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับใช้ชื่อ Wi-Fi ว่าสราวุธคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เราเลือกนะครับเราจะต้องติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกหัวข้อที่เขียนว่า Connect Automatic นะครับ Connect Automatic หรือจะอ่านออกเสียงว่า Connect Automatically ก็แล้วแต่นะครับก็คือหัวข้อนี้ครับเพื่อเป็นการเชื่อมต่อระบบของ Wi-Fi แบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็คลิกปุ่มที่เขียนว่า Connect ครับ หลังจากที่เราคลิก Connect เสร็จนะครับเครื่องก็จะให้เราใส่ในส่วนที่เป็น รหัสผ่านของระบบสัญญาณ Wi-Fi นะครับเพราะว่าของที่ผมสาธิตอันนี้ผมก็จะใช้บล็อกรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับใครที่จะเข้าสู่ Wi-Fi ของผมเนี่ยผมก็จะต้องให้เขาใส่รหัสผ่านด้วยนะครับซึ่ง เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับถ้าเราทราบแต่ถ้าเกิดเราไม่ทราบก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานระบบได้นะครับโดยรหัสตรงนี้ครับเราดูที่มันเขียนเอาไว้นะครับมันบอกว่าให้เราใส่พินก็คือรหัสผ่านสลับ Wi-Fi นะครับมันบอกว่าให้เราใส่เนี่ยอย่างน้อยไม่เกินแปดตัวอักษรนะครับหรือแปด แปด แปดตัวอักษรนี่แหละนะครับ ในกรณีที่ของผมผมใส่กำหนดรหัส Wi-Fi ไว้เป็นสิบตัวอักษรนะครับทีนี้เราใส่ในธรรมดาเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก็ได้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปครับ อ่านะครับของผมรหัส Wi-Fi เป็นสิบตัวอักษรนะครับแต่เครื่องมันบอกว่าให้เราสามารถใช้งานได้เพียงแค่แปดตัวอักษรเท่านั้นนะครับเรากด Enter ดูครับเครื่องมันบอกว่าอ่ารหัสเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับใส่รหัสพินใหม่นะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมกำหนดเอาไว้รหัสผมน่ะสิบตัวอักษรแต่เครื่องรับได้แค่แปดตัวอักษรเท่านั้นนะครับทีนี้วิธีการแก้นะครับเราก็จะต้องคลิกตรงหัวข้อที่เขียนว่า Connect using a security key instead ตรงนี้นะครับ install instead ก็แล้วแต่นะครับมันคือหัวข้อนี้นะครับมีอยู่หัวข้อเดียวนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ อ่าปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างของการ enter the network security key อันนี้คือเราใส่ในส่วนที่เป็น รหัสผ่านของ Wi-Fi นะครับมันไม่จำกัดแล้วทีนี้ครับแปดตัวอักษรขึ้นไปได้หมดนะครับไม่จำกัดอของผมใส่เป็นสิบตัวอักษรนะครับอ่าครับ อ่านะครับเราก็ใส่ในส่วนของรหัสผ่านสำหรับ Wi-Fi นะครับผมใส่เข้าไปแล้วครับของผมสิบตัวอักษรนะครับก็หลังจากนั้นกดที่ next หรือจะกดปุ่ม enter ก็ได้นะครับกดปุ่ม next ครับ อ่าแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าอ่าคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อในส่วนที่เป็นระบบ network ต่างๆหรือไม่นะครับเราก็กด yes ครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับรอมันเชื่อมต่อสัญญาณนะครับอ่ามันจะขึ้นอ่าเห็นมันจะขึ้นบอกว่า connected นะครับหรือ connect อ่านะครับนี่คือเสร็จสิ้นในส่วนของการเชื่อมต่อระบบสัญญาณ Wi-Fi นะครับสำหรับในส่วนที่เป็น Windows แปด นะครับก็มีแค่นี้นะครับเสร็จสิ้นครับเห็นไหมเราก็จะได้ในส่วนที่เป็น Wi-Fi ของอาการเชื่อมต่อระบบสัญญาณ Wi-Fi ของ Windows แปด สำหรับ Notebook เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะครับลองทำกันดูนะครับถ้าเกิดว่าติดขัดอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปใน YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์จอมไปก่อนครับสวัสดีครับ